จะจับเองเหรอฉัตรแก้ว
ไม่ได้เรื่องสักคน
มาดูเขานี่ฉัตรแก้ว
ดูนี่ ดูนี่
จะไหวไหมเนี่ย
ถ้ามีของติดไม้ติดมือมาหลอกล่อ
มันต้องมีของล่อมา
นี่ดูวงซะก่อนเป็นไง
นี่
มีของล่อมา
มาทาย ทายกันสิครับว่าในมือของฉัตรแก้วเขาถืออะไรอยู่
ระวังตัวด้วยพี่กับเสด็จพี่
เนี่ยเขามีของล่อมา
เหมือนเขาสนุกอะ
เขาหยอกกันมากับคนเขาหยอกกัน
เสด็จพี่ระวังตัวด้วยพี่ค่ะ
น้องพี่ระวังตัวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ฝ่าบาท
โอ้
เอปอก
เออเต็มเต็มเลยตรงจุดเกิดเหตุ
เสด็จพี่
เฮ้ยเอาบอก
เป็นไรบ้างน้องพี่
อีอกอีอกหมาอีอก
หมาเด็กก็
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่
หมาดีกะโหลก
หนีกะโหลก
เออเอาไปเร็ว
ถ้างั้นรีบตามไปพี่ค่ะเสด็จพี่
เร็ว
ไปไหมไปเร็ว
กูฟังยังไงก็ไม่ใช่กะโหลก
โอ้เย่